สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทนะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับ แนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับ ราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับ เพียงแค่ สอง บาทเท่านั้นเอง ตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าการใช้งานนะครับ จะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับ ตัว UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้งด้วยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์อีกครั้งนะครับวันนี้ก็พบกับพี่อาร์มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทำการนะครับสิ้นเปลืองทรัพยากรกันมากๆเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการตีบวกนะครับอ่าเราจะมาทำการตีบวกไอเทมกันนะครับ ลองดูนะว่าทุกคน ผมแบบมีความฝันว่าอยากแบบ ให้อาวุธผมมันบวกสักสิบแปดอะไรประมาณเนี้ยยี่สิบอะไรประมาณเนี้ยดูมันจะทำได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ได้ดองเพชรมาประมาณหนึ่งนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลองมาบวกกันดูนะครับทุกคนนะว่าพี่อาร์มจะแตกสักแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเพชรที่พี่อาร์มได้เก็บดองไว้นะฮะ อาจจะยังไม่ค่อยได้บวกในช่วงแรกๆนะครับเพราะว่ากลัวมันแตกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับในการบวกไอเทมเนี่ย มันหัวเสียมากๆครับเวลาบวกสิบสามปั๊บ สิบสี่ สิบห้า สิบหกพอมันจะสิบเจ็ดอ่ะมันลงมาสิบสามคืนเว้ยโอ้โหแบบหัวเสียมากๆครับแล้วแม่งโคตรเป็นการสิ้นเปลือง เพชรไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า option เนี่ยโคตรจะแพงเลยอยู่ที่ห้าสิบเพชร ในการแลกมาโอ้โหแบบตึงจัดๆเลยนะพี่อาร์มนี่แบบบางทีนี่แบบหัวเสียเลยทุกคนนะบวกออฟเฮ้ยใครมาชวนไปยังไม่ไปเสียโอ โอเค ไปเข้าสมาพันธ์เลยไปเข้าไอ้ตี้ไว้เว้ยตี้อ่าฟาร์ม เราไม่ได้ออกแล้วเขาจะไปลงตี้เขาจะไปลงเก็บเวล <laughs> เรามาชวนพี่อาร์มอีกรอบพระเจ้า มาเดี๋ยวเราไปบวกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะอันนี้ก็น่าจะมีราวๆประมาณอย่างละหกสิบนะอย่างละหกสิบเม็ดเนาะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันมีอยู่ประมาณอีกสี่สิบเม็ดเว้ยเดี๋ยวพี่อาร์มไปเปิดกล่องด้วยนะครับเป็นแพ็คที่พี่อาร์มเออ ได้แลกมานะครับ เดี๋ยวหาจุดเหมาะๆในการตีบวกก่อนนะครับแม่พี่อาร์มจะหาพิกัดโอ้โหพิกัดนี้ไม่ดีว่ะเรดาร์เขปะวะ คือมาปุ๊บแตกเลยทุกคน มาจังหวะนี้ ปิ๊งไหมโอเคตีบวกสำเร็จเฮ้ยเรดาร์ตำแหน่งนี้มันดีว่ะอะไร <laughs> เฮ้ยพี่มันเกี่ยวกับเรดาร์ด้วยเหรอโอ้โหติดเห็นไหมทุกคนเรดาร์ตรงนี้แม่งดีว่ะ เฮ้ยพระเจ้าลองลองลองขยับดิ เฮ้ยลองชิ้นนี้บ้างดิ ติดไหม ลอง ไปเฮ้ยติดว่ะเฮ้ยสามทีแล้วนะทุกคนตรงนี้นะคือติดเลยลองทำเหมือนผมไหมมายืนตรงผมยืนแล้วลองบวกดิ <laughs> เฮ้ยติดว่ะโอ้โหตรงนี้ติดโคตรดีอะไรวะเนี่ยเออ ฝั่งนี้โอ้โหติดทุกคนตรงนี้แม่งเรดาร์โคตรดีหรือว่าผมต้องยืนบวกตรงนั้นวะ เฮ้ยพระเจ้า ทำเลโคตรดีโอ้โหติดอีกแล้วเมืองนี้มันอะไรครับเนี่ยโอ้โห my god นะครับ เฮ้ยอยู่ในเมืองแม่งติดว่ะเฮ้ยตอนนี้เรามาอยู่นอกเมืองดีว่ามันจะติดหรือเปล่าวะ ขอให้ติดนะสิบแปดโอ้โหสิบแปดพระเจ้าตอนนี้แม่งมาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย my god สิบแปดแล้วนะทีเดียวขอทีเดียวโอ้โหไม่โอ้โหแตกว่ะทุกคน my god นะครับพอขี่เสือปุ๊บแม่งไม่ดีเลยสงสัยตัวละครเรามัน <laughs> ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพวะเฮ้ยต้องลงเสือเพราะวะเนี่ย ขึ้นเสือแล้วแม่งแตกว่ะ อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวลองมาข้างนอกดิ เจ้าเสือทำให้ผิดหวังปะวะโอ้โห my god ขึ้นเสือสองทีแตกสองทีเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยลองข้างนอกดิ โอ้โหสามทีทุกคนขี่เสือแล้วแม่งแตกเข้าเมืองแล้วกูไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยตอนอยู่ในเมืองแม่งติดตลอดเลยว่ะพอออกมาแม่งแตกว่ะ โอ้โห my god เข้าเมืองแล้วแม่งบุกติดเข้าเมืองก็ได้ว่ะ ไม่อยู่ข้างนอกแล้ว เดี๋ยวลองชุดดิ ลองชุดดิขอสิบห้าเลยวะ ขอสิบห้าเลยวะ ไปบวก my god เฮ้ยทำไมมันอยู่ข้างนอกแล้วมันแตกวะแล้วอยู่ข้างในแล้วมันติดวะ เฮ้ย มันแปลกๆแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย มาลองอุ๊ย อยู่ในเมืองติดเฉยเลยว่ะไอ้ขี่เสือไม่เอาไม่เอาลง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 ไอ้ยังไม่ขี่เสือแล้ว <laughs> ไม่ติดโอ้ my god เมื่อกี้เราขี่เสือไปแป๊บนึงแล้วมันไม่ติด เราขี่เสือดิเราให้โอกาสน้องเสือบ้างโอ้โหติดแล้วน้องเสือ อะไรวะเฮ้ยตอนแรกแม่งอยู่ในเมืองติดโอ้โหขี่เสือมาไม่ติดแล้วกูเข้าเมืองก็ได้ เนี่ยเข้าเมืองและเข้าในเขตเมืองและเอออยู่ท่ามกลางเสาเรดาร์ โอเคติด สิบห้า สิบสี่สิบห้าไหมโอ้โหไม่ก็แตกแล้วสิบสี่สิบห้าโอเคโอ้โหแม่งแตกแล้วไปเดี๋ยวไปทำการเอาเพชรมาเพิ่มนะครับหมดแล้ว เดี๋ยวหาเพชรเพิ่มก่อน เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมก็คือแบบบวกทีแม่งโคตรยากเลยจะขอเอามาสักอย่างละยี่สิบเม็ดก็ได้ น่าจะพออยู่มั้ง ได้สักกี่ทีวะยี่สิบเม็ดบางทีแบบสูงๆไปมันใช้เยอะเนาะใช้ทีละสามทีละสี่เลย มาเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะได้เพิ่มสัก สามสี่ขั้นนะ ต่อชิ้นอะไรประมาณเนี้ย ทำการซื้อเพชรในตลาดก่อนนะทุกคนนะ เออคือมันหัวเสียนะเวลาการบวกอะ่ะคือมันน่าจะแบบแตกแค่นะจุดนั้นเลยอะ่ะอันนี้คือแบบมันแตกลงมาแบบหลายขั้นมากอะ ถ้ามันแตกแค่แบบเฮ้ยขั้นนั้นแตกเลยไม่บวกไม่ได้ก็ยังว่าอันนี้คือแบบมันแตกแล้วมันลดลงเยอะอะมันต้องเริ่มใหม่อะ เอาว่ะสิบห้าว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะสิบห้าว่ะรัวๆเลยว่ะทุกคนหัวเสียนะ โอ้ my god แตก เอาว่ะเอาใหม่ไม่ยอมนักสู้ต้องไปต่อ อุ้ยเพชรม่วงหมดพระเจ้าเพชรภูแม่งเหลือโคตรเยอะ มาดิ ติดปะวะ มาดิ เดี๋ยวไปซื้ออ่าชาออสใหม่นะฮะหมดเกลี้ยงแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้แม่งหัวร้อนกดรัวๆเลยว่ะกดแบบมึงแตกก็แตกเมื่อกี้แบบหัวเสียมากเลยอะ เออแล้วแม่งติดไงพอบอกว่าเสียก็เสียไปแม่งติดพอไอเราแม่งจดจ่อกับมันแบบอยากให้มันติดมันไม่ติดเว้ยเราแม่งรู้สึกก็รู้สึกแบบแป้วๆใจหายอะไรเงี้ยเออคือแบบแม่งเซ็งแบบโลกโลกลอย เราแม่งหยุดนิ่งอ่ะแล้วโลกหมุนอ่ะเออแบบเบื่อ ทุกคนน่าจะเป็นวะเออใครรู้สึกยังไงนะลองคอมเมนต์ในช่องหน่อยดิเออ พอรู้สึกเวลาบวกแตกอะคือขึ้นไปสิบหกแล้วอ่ะอีกแค่เก้าเดียวจะสิบเจ็ดอ่ะแล้วมึงแตกอ่ะ <laughs> เซ็งชีวิตแม่งโคตรเซ็งอ่ะ แล้วแม่งไม่ได้ถูกๆเลยนะอันนี้แค่เพชรนะทุกคนนะถ้าเป็นออฟเสริมเนี่ยไอ้บวกเสริมอ่ะโคตรเซ็งเออ คือแบบบางทีแม่งบวกไปสูงๆแล้วเว้ยแล้วแม่งหล่นลงมาแบบเริ่มใหม่อ่ะคือแบบโอ้โหกูต้องหมดกี่เพชรมาเนี่ยอะไรเงี้ย คือโคตรเซ็งอ่ะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยว อยู่ที่ top ห้าบวกไปแล้วน่าจะกระโดดขึ้นไป top สี่ป่ะ อะไรประมาณนั้นนะไม่ top สี่ก็ top สามแหละ เพราะว่าการตีบวกเนี่ยมันเพิ่มอ่า พลังค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยติด top ได้ง่ายๆนะครับ นี่กระทาเจ็ดจุดยังใส่ไม่ได้เลยนะครับผม stay อัพผิดนะครับ ทำให้พลังลบผมดูน้อยๆนะครับจริงๆแล้วถ้าอัพ stay ใหม่เนี่ยมันจะเยอะขึ้น อ่าผมมีสูตรอัพ stay อยู่ครับให้อ่าพลังอ่า พลังลบเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาบอกคลิปต่อไปครับการอัพต่างๆนะครับอัพยังไงกันบ้างนะครับทำให้พลังลบมันเยอะๆแล้วก็ขึ้นไปติด top นะครับมันทำได้เช่นกันเนาะ เฮ้ยปีกมันจะแตกได้ไงวะเฮ้ยปีกสิบสามไอ้ก็แตก ขอสิบสี่หน่อยดิเออขอสิบห้าหน่อยดิ เอาสิบห้าเออแค่นี้ก็จบโอ้โหมีอีกมีอีก โอ้โห ไม่ก็แตกเริ่มใหม่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสิบสี่ ขอสิบห้าหน่อยสิบหกได้ไหม ไม่ก็เริ่มใหม่สิบสามพระเจ้าช่วย ไปสิบสี่ สิบห้าได้ไหมโอเค อีกสิบหกได้ไหมไม่รอดนะครับตรงนี้ลงมาสิบสี่ สิบห้าไหม หมดเกลี้ยงเรียบร้อยดีนะครับ สรุปแล้วปีกเหลือสิบสี่นะครับไปต่อไม่ได้ลดลงหนึ่งขั้นแต่ว่าอาวุธเนี่ยได้สิบแปดนะครับถือว่าสวยนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยน่าจะสิบห้าแล้วเออ อ่าไล่สิบห้าชุดได้นะครับอาวุธสิบแปดก็ถือว่าคุ้มนะแล้วก็ปีกสิบสี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปหาขนนกมาใหม่แล้วก็ดันเป็นสิบห้าเหมือนเดิมน่าจะได้ไม่ยาก โอเคเดี๋ยวมันรอรีห้านาทีนะครับน่าจะขยับแรงแล้ว อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคนไหนที่รู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับความเบื่อกันนะครับในการอัพ ตีบวกต่างๆเนาะเออพี่ <laughs> พี่ก็เบื่ออยู่พอสมควรแหละเออเราอ่ะเบื่อแบบไหนครับลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ครับรู้สึกแบบเซ็งจัดๆกันไหม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาตีบวกให้ดูครับว่าอัตราการติดเนี่ยมันประมาณไหนกันคนไหนที่อยากไปซื้อเพชรเยอะๆนะครับแล้วมาบวกมันคุ้มหรือเปล่านะครับก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้ครับสำหรับคลิปนี้พี่อามขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย